เวลาเราเล่นเกมใดเกมหนึ่งเนี่ยเพื่อนๆเคยมีความรู้สึกแบบนี้หรือเปล่าอยากขึ้นไปอยู่จุดสูงสุดของเกมอยากขึ้นไปอยู่ rank สูงๆของเกมเพื่อจะไปอวดเพื่อนได้สักนิดนึงนั่นเองนะครับซึ่งหลายๆคนก็เป็นหนึ่งนะวันนี้เนี่ยหลายๆคนขอมาว่าพี่ปิงขอ ranking manager หน่อยครับว่าทำยังไงถึงจะเป็นดาวดำต้องเล่นยังไงต้องปล่อยยังไงบ้างคลิปนี้อธิบายละเอียดจัดครับ ไอ ดี Game by at o บริการรับซื้อและขาย ไอ ดี Game fc online ไม่ว่าจะเป็นทีมพร้อมเล่น M ล้วนของใหม่อัปเดตตลอดแถมมันมีบริการปั๊ม M โอน M รับดึงนักเตะหายากสำหรับใครที่สนใจลิงก์อยู่ด้านล่างครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเส้นสนามด้วยสิ้นสุดการรอคอยสักทีครับคืออาคลิปแบบนี้เนี่ยคือคนขอเป็นปีตั้งแต่ปีที่แล้วด้วยซึ่งที่พี่ต้องบอกเลยว่าทำไมถึงยังไม่มีโอกาสได้มาทำคลิปแนวนี้นั่นเองเพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยเวลาพี่จะทำคลิปแต่ละอย่างคือถ้าเราไม่ได้ศึกษาเองหรือถ้าเราไม่ได้แบบว่าลองด้วยตัวเองอะไรที่แบบว่ามันละเอียดเนี่ยพี่ก็ไม่กล้าสอนเผื่อสอนไปแล้วมันไม่ถูกต้องนั่นเองนะครับก็แบบว่าอายด้วยนั่นเองนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเราเล่น Ranking Manager จนมาถึงแรงอันดับที่สิบแปดของ
อันดับที่สิบแปดของ
ประเทศไทยแล้วนั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยคนที่จะมาติดดาวดำได้ก็คือเป็นอันดับที่หนึ่งถึงอันดับที่หนึ่งร้อยของเกมเท่านั้นเองซึ่งเราอยู่ที่ลำดับที่สิบแปดแล้วก็แรงพุ่งไปถึง สามพันสองร้อยห้าสิบเจ็ด อัตราชนะอยู่ที่ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับชนะ สี่สิบห้า เสมอ เจ็ด แล้วก็แพ้ สามสิบสอง นั่นเองนะครับขออนุญาตอธิบายอย่างนี้ก่อนแล้วกันครับการเล่น Ranking Manager เนี่ยก็ถือว่าเป็นการปล่อยบอทได้แหละครับก็คือการปล่อยบอทปล่อยให้นักเตะมันเตะกันเองถามว่าได้อะไรบ้างอันดับแรกคือเราได้เงินแน่นอนครับนี่เราจะได้เงินแน่นอนสำหรับ ดี บี Deal แล้วก็หลังๆมาเนี่ยเขาอัพค่ารางวัลเกี่ยวกับของรางวัลของ manager แล้วด้วยนั่นเองนะครับเราสามารถมาดูได้ตรงนี้เลยนี่ถ้าเราได้เนี่ยโอ้ถือว่าได้เยอะมากๆเนี่ยเราสามารถดูได้ตามนี้เลยนะว่าอ๋อแบบนี้ได้เท่านั้นเท่านี้นะครับเราสามารถดูได้ว่า ranking manager เนี่ยเราจะได้อะไรกันบ้างแบบนี้เห็นไหมถ้าติดหนึ่งในร้อยเนี่ยเราก็จะได้ประมาณเจ็ดร้อยล้านนั่นเองนะครับประมาณนี้นะครับรางวัลซีซั่นมันก็จะเขียนบอกว่าอ๋อก็จะได้ชุดประมาณนั้นประมาณนี้แล้วก็ได้เงินมาอีก สองหมื่น ล้านนั่นเองนะครับเอาล่ะเดี๋ยวพาไปอธิบายกันที่แผนก่อนอื่นจะเข้าไปรับชมเนี่ยฝากกดไลค์ฝากกดติดตามคลิปนี้ให้ด้วยแล้วกันนะครับถือว่าเป็น ranking manager ที่ทำให้ทุกคนเนี่ยพุ่งขึ้นไปถึงดาวดำได้ทุกคนเลยนั่นเองนะครับเอาละเรามาดูกันที่แผนก่อนซึ่งแผนการเล่นเนี่ยถือว่าเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นพี่บอกตรงนี้เลยว่าแผนการเล่นเป็นแค่ส่วนหนึ่งของเกมใน ranking manager เท่านั้นร้อยละแปดสิบเนี่ยขึ้นอยู่กับตัวนักเตะซะมากกว่านั่นเองนะครับซึ่งสมมุติว่าถ้าเราเล่นนักเตะแบบว่า no name เลยนะ no name เราไม่มีทางขึ้นถึงดาวดำแน่นอนอันนี้จากที่ประสบการณ์ที่ลองมานะเพราะว่ากว่าจะมาเจอชุดนี้เนี่ยเราลองเยอะมากว่าจะเป็นกองหน้าอาจจะเป็นอ่าสมมุติแล้วกันนะกองหน้าเราเป็นโอซิมเฮนกองหน้าเราเป็นอิโมเบเล่อันนี้สมมุติเฉยๆนะครับก็ถือว่ามันจะทำได้ไม่ดีมากคือร้อยละแปดสิบเนี่ยเวลาเล่นทางหน้าของ Ranking Manager ส่วนมากใช้คำว่าส่วนมากแล้วกันจะใช้นักเตะไปทางด้านนักเตะ meta มากกว่านั่นเองหรือการเล่น full team เลยนั่นเองนะครับถ้าใครไม่รู้ว่านักเตะ meta คืออะไรเนี่ยในช่องพี่ในสาระน่ารู้เนี่ยมีคลิปสอนด้วยนั่นเองนะครับซึ่งแผนที่เราเล่นวันนี้เนี่ยจะเป็นแผน สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง ก็คือเจาะตรงกลางอย่างเดียวเลยถ้าใครสังเกตนะโดย Ranking Manager ร้อยละแปดสิบเนี่ยส่วนมากจะไม่ค่อยออกริมเส้นเพื่อเปิดโหม่งเพราะอย่าลืมว่าการเปิดโหม่งเนี่ยมันเป็นการเข้าทำประตูที่ค่อนข้างยากส่วนมากคนที่เล่น Ranking Manager เนี่ยมักจะเจาะตรงกลางเพื่อเข้าทำประตูแบบร้อยละแปดสิบเลยนั่นเองนะครับก็สำหรับแผนวันนี้เนี่ยใช้เป็นประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวพี่พาไปเปิดให้ดูกันชัดๆเลยแล้วกันนะครับนี่เลยฮะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามในสนามด้วยไป ปรับแผนเป็นแบบนี้เลยครับการกดดันอยู่ที่ห้านั่นเองการกดดันอยู่ที่ห้านี่คืออะไรการเล่นแนวกว้างปรับระยะตั้งรับโดยสมดุลให้มันเหมาะสมที่สุดครับแต่ว่าการเล่นแนวลึกเนี่ยเราปรับไปที่สิบเลยดูว่าการเล่นแนวลึกคืออะไรการปรับแนวรับให้สูงเพื่อกดดันฝ่ายตรงข้ามได้อย่างรวดเร็วก็คือสมมติว่าฝั่งนู้นได้บอลปุ๊บนักเตะเราวิ่ง press แล้ววิ่ง press แล้วแต่ว่าข้อเสียคืออาจจะทำให้นักเตะเราเนี่ยอึดหมดค่อนข้างเร็วก็หาตัวที่มันมีความอึดค่อนข้างเยอะแล้วกันนะครับส่วนในเกมบุกเนี่ยเราเลือกเป็นการส่งไกลอยู่แล้วการส่งไกลคืออะไรสมมติว่ากองกลางเราได้บอลเนี่ยกองหน้าเราจะวิ่งไปข้างหน้าแล้วเพื่อทำการแทงทะลุช่องหรือโยนไปข้างหน้านั่นเองนะครับซึ่งมันจะแตกต่างกับการส่งบอลสั้นซึ่งการส่งบอลสั้นเนี่ยข้อเสียคือกองหน้ามันจะไม่วิ่งหาช่องมันจะวิ่งลงมารับบอลเพื่อการส่งสั้นนั่นเองก็ต้องลองดูด้วยละกันนะครับแนวกว้างเนี่ยเราปรับไว้ที่สามนั่นเองนะครับก็คือเพิ่มนักเตะในแดนกลางจำนวนมากนั่นเองนะครับเพื่อทำการส่งสั้นแล้วก็ทำการส่งไกลนั่นเองนะครับแล้วก็การเล่นในกรอบเนี่ยเราก็ตั้งไว้สามนั่นเองนะครับคือให้นักเตะเนี่ยอยู่นอกเขตโทษเอาไว้ด้วยแล้วกันเพื่อทำการยิงไกลนั่นเองนะครับแล้วก็การเตะมุมฟรีคิกเนี่ยอันเนี้ยแล้วแต่เราจะตั้งได้เลยแต่ว่ารูปแบบของทีมเนี่ยอันนี้สำคัญมากครับปกติเนี่ยเราจะตั้งไว้ปกติใช่ไหมแต่ว่าคลิปนี้เนี่ยเราตั้งไปที่ดุดันเลยครับในการเล่นในกรอบเพื่อทำการ tap in นะหรือการเข้าฮอสนั่นเองนะครับเพราะว่าอะไรหนึ่งเลยเนี่ยการเล่น ranking manager อย่างที่บอกคือคนไม่ค่อยเล่นออกไปทางด้านริมเส้นจะเจาะตรงกลางให้เป็นส่วนใหญ่เลยทุกอย่างต้องเป็นการทำเข้าทำที่รวดเร็วการเข้าทำที่ดุดันนั่นเองนะครับแล้วก็แท็กติกนักเตะจะเป็นประมาณนี้ครับเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ขึ้นสามลงสามไปเลยครับเจาะทะลุกองหลังครับสนับสนุนการป้องกันตลอดเวลาครับแล้วก็มาเลือกยืนตำแหน่งกลางสนามด้วยซึ่งต้องบอกเลยว่าการปรับแบบนี้เนี่ยมันจะแตกต่างกับการเล่น หนึ่งหนึ่ง นะน้องๆต้องจำไว้ก่อนนะครับหรือพี่ๆเพื่อนๆต้องจำไว้ก่อนว่าการเล่นแบบ ranking manager เอาไปเล่นแหลกกับ rank หนึ่งหนึ่งเนี่ยอาจจะทำได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เพราะว่าถ้าไปเล่นแผนนี้ใน ranking ปกติหนึ่งหนึ่งเนี่ยโดนเจาะริมเส้นสบายเลยนะแล้วเราจะเล่นยากนั่นเองนะครับอันดับที่สองเป็นทางด้านของริยาดมาเลยก็มีเจาะทะลุกองหลังสนับสนุนป้องกันตลอดเวลาแล้วก็เน้นแทงทะลุช่องครับเควินเดอบรอยคือส่วนมากเนี่ยจะขึ้นสามลงสามทุกตัวเลยนะยกเว้นตำแหน่งกองหลังนั่นเองนะครับเควินเดอบรอยลงมาช่วยเกมรับทุกครั้งครับแล้วก็มีรอในกรอบเขตโทษคือทำเกมสวนกลับได้เร็วมากๆซึ่งการตั้งแบบนี้มันอาจจะไม่สัมพันธ์กันหนึ่งหนึ่งเนี่ยเราต้องจำให้ดีนะว่าคนละอันกันนะครับสำหรับกองกลางสองตัวเราก็เลือกเป็นร่วมดันสูงร่วมดันสูงทั้งคู่เพื่อทำการทำประตูนั่นเองนะครับตำแหน่งกลางรับโรดี้ขึ้นสามลงสามแล้วก็นี่เลยฮะป้องกันที่สมดุลป้องกันด้านข้างสกัดกั้นการส่งบอลของคู่แข่งและตำแหน่งริมเส้นซ้ายขวาเป็นทางด้านเซร์จิโอโกเมสกับทางด้านของคายวอลเกอร์ก็เป็นทางด้านของ เอ สอง รักษาแนวเมื่อบุกหน่อยแล้วกันแล้วก็คู่เซนเตอร์เนี่ยเราเลือกตรงนี้เลยครับขึ้นหนึ่งลงสามนั่นเองนะครับก็จะทำให้เราเนี่ยขึ้นไปสูงถึง ranking manager ได้สำหรับแผนนี้แต่ก็ต้องบอกเลยว่าการเลือกตัวนักเตะสำคัญมากๆนั่นเองนะครับถ้าสมมติว่าก๊อปแผนไปแล้วเนี่ยมันไม่ได้ตามนี้เนี่ยหนึ่งเลยน้องๆอาจจะต้องเปลี่ยนนักเตะในบางตำแหน่งดูว่าให้มันลงตัวว่าต้องเป็นนักเตะชุดนี้ชุดนี้ชุดนี้ต้องลองปรับดูนั่นเองนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกคือเกม FIFA หรือเกม fc online มันเป็นเกมที่ควบคุมด้วยระบบ เอ ไอ หรือควบคุมด้วยคอมพิวเตอร์ไม่มีอะไรตายตัวนั่นเองนะครับขึ้นอยู่กับว่าเราจะจับทางมากได้มากได้น้อยนั่นเองนะครับก็สำหรับการปล่อย manager เนี่ยแนะนำว่าถ้าจะปล่อยก็แนะนำปล่อยไว้ทั้งคืนเลยนะครับไม่ต้องไปดูมันไม่ต้องไปแบบไปปรับแผนอะไรมากถ้ามันจะขึ้นเดี๋ยวมันขึ้นเห็นไหมเมื่อกี้ที่สิบแปดลงมาที่สิบเก้าแล้วคืออย่างที่บอกคือถ้าใครมีเวลาว่างนั่งปรับแผนในเกมไม่มีปัญหาแต่ถ้าใครมีเวลาปล่อยทิ้งไปได้เลยแล้วกันครับก็สำหรับคลิปนี้ก็มาทำให้แล้วสำหรับใครที่ถูกใจคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็คอมเมนต์ให้ด้วยว่าใครก๊อปแผนนี้ไปแล้วเนี่ยไปถึงยังไงบ้างมีจุดเด่นจุดเสียยังไงบ้างลองคอมเมนต์ดูแล้วกันนะครับแล้วคลิปหน้า อยากให้พี่อัปเดตอะไรบ้างคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ไว้เจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กับช่องเส้นสนามด้วยละกันเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนใหม่ๆก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยแล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ดูคลิปเก่าๆนี่เลยฮะตามไปดูกันได้ไว้เจอกันใหม่ครับ